หนึ่งในสีสันเวลาดูฟุตบอลอังกฤษก็คือฉายาของทีมใช่ไหมคะ หงส์แดงปะทะปีศาจแดง ปืนใหญ่ปะทะไก่เดือยทอง ฉายาของทีมยิ่งเพิ่มจินตนาการ ดีกรีความเดือดให้สูงขึ้น เปรียบดั่งการต่อสู้ในตำนาน แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะ ฉายาของแต่ละทีมมีที่มาที่ไปประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ สัญลักษณ์ของภูมิภาค บางก็บอกอาชีพของคนในเมืองถ้าเรารู้ที่มาที่ไปของฉายาของทีมโปรดหรือทีมคู่แข่งของเรา ก็จะช่วยส่งเสริมเพิ่มสีสันในการดูบอลยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เรามาลองดูว่าฉายาของแต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกได้มาอย่างไร มีประวัติมาจากอะไรกันบ้าง ลองไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ทำไมต้องดาบคู่ เมืองเชฟฟิลด์คนอังกฤษจะรู้จักกันดีในเรื่องของเมืองอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมถลุงเหล็ก จนเมืองได้รับฉายาว่า Steel City ซึ่งชาวเมืองเองก็ภูมิใจกับสิ่งนี้ และผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของเมืองนี้ก็คือดาบ ว่ากันว่าดาบที่ผลิตในเมืองเชฟฟิลด์คุณภาพดีที่สุดในอังกฤษ ทีมฟุตบอลแห่งแรกของเมืองจึงมีฉายาว่า The Blades โดยตราสโมสรจะเป็นดาบคู่ไขว้กันบนพื้นสีดำ เหนือดาบจะเป็นดอกกุหลาบขาวแห่งยอร์กเชียร์ที่แสดงออกถึงภูมิภาคของเมืองเชฟฟิลด์ วงแหวนสีแดงแสดงถึงสีประจำเมือง และปีก่อตั้งสโมสรปี หนึ่งแปดแปดเก้า The Scarlet Burnley คนอังกฤษจะให้ฉายากับทีมเบิร์นลีย์ว่า The Scarlet หมายถึงสีม่วงแดงที่เป็นสีประจำเมือง เบิร์นลีย์เป็นหนึ่งในทีมที่เก่าแก่ของอังกฤษ ตราสโมสรมีพื้นฐานมาจากตราแผ่นดินของเมือง ที่ตราสโมสรจะมีสัญลักษณ์หลายสิ่งที่สื่อความหมาย เช่น สิงโต หมายถึงราชวงศ์ที่เคยเสด็จมาเยือนสนามเทิร์ฟมัวร์ รังเหย้าของทีม ผึ้งสองตัว หมายถึงความอดทน อุตสาหะ สัญลักษณ์มือชูขึ้น หมายถึงคำขวัญประจำเมืองที่ว่า Hold to the truth สัจจะคือความจริง เส้นหยัก หมายถึงแม่น้ำบรูนที่ไหลผ่านเมือง ด้านบนสุดเป็นรูปนกกระสายืนอยู่บนภูเขาที่เต็มไปด้วยต้นฝ้าย บ่งบอกถึงอุตสาหกรรมฝ้ายของเมืองในยุคกลาง สัญลักษณ์ทั้งหมดรวมอยู่ในตราโล่ที่เป็นที่นิยมในอังกฤษ The Hatter Luton Town คนอังกฤษจะให้ฉายากับทีมลูตันทาวน์ว่า The Hatter หรือคนทำหมวก เมืองลูตันเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำไร่ข้าวสาลีขนาดใหญ่ และสิ่งที่เหลือจากข้าวสาลีก็คือฟาง ที่กลายมาเป็นอุตสาหกรรมที่มีชื่อเสียงของเมือง ตราสโมสรจึงมีสัญลักษณ์ของฟางอยู่ในสองช่องบน ด้านล่างซ้ายเป็นดอกกุหลาบสีขาว เป็นตัวแทนของเซอร์จอห์นเนเปีย อดีตผู้ครองเมือง ดอกทิสเทิลสีม่วง หมายถึงชาวสกอตแลนด์ที่นำเทคนิคการถักสานฟางเข้ามาสู่เมือง ต่อมาเมื่อเมืองเติบโตขึ้น ที่นี่เป็นศูนย์กลางการผลิตหมวกที่สำคัญของอังกฤษ จึงเป็นที่มาของสัญลักษณ์หมวกประดับด้วยริบบิ้นสีส้มและสีน้ำเงินที่ด้านบนของตราสโมสร เจ้าป่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ในเมือง น็อตติ้งแฮม มีสถานที่หนึ่งที่คนอังกฤษแทบทุกคนจะรู้จักกันดี ก็คือป่าเชอร์วูด ป่าโบราณในตอนกลางของอังกฤษที่มีความเชื่อมโยงกับตำนานพื้นบ้านอย่างโรบินฮูด จอมโจรขวัญใจชาวบ้าน และในป่าเชอร์วูดนี้จะมีต้นโอ๊กขนาดใหญ่มากที่มีอายุถึง แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ปี ตราสโมสรของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ จึงใช้รูปต้นโอ๊กใหญ่เป็นตัวแทนของป่าเชอร์วูด ด้านใต้ของต้นโอ๊กคือแม่น้ำเทรนที่ไหลผ่านเมือง ดาวสองดวงหมายถึงการเป็นทีมแรกของอังกฤษที่สามารถคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้สองสมัย สัญลักษณ์ทั้งหมดถูกออกแบบได้อย่างลงตัว สื่อความหมายถึงเมืองได้เป็นอย่างดี ทอฟฟี่สีน้ำเงิน เอเวอร์ตัน เรื่องราวของทอฟฟี่สีน้ำเงินและเอเวอร์ตันสามารถย้อนไปถึงร้อยกว่าปีที่แล้วในช่วงก่อตั้งสโมสร ในขณะนั้นเอเวอร์ตันยังใช้สนามแอนฟิลด์เป็นรังเหย้าของสโมสรอยู่ มอลลี่บุชเชลที่เปิดร้านขายขนมหวานอยู่ใกล้สนามแอนฟิลด์มักจะนำทอฟฟี่ออกมาขายให้เหล่าแฟนๆเอเวอร์โตเนียนซื้อทานในวันแข่งประจำ มันได้รับความนิยมจากแฟนๆ แต่ต่อมาเมื่อเอเวอร์ตันจำเป็นต้องย้ายออกไปจากแอนฟิลด์มายังกูดิสันพาร์ค ดันมีร้านขนมหวานเจ้าใหม่ที่ใกล้กับสนามกูดิสันพาร์คมากกว่าก็คือร้านของมาเธอร์โนเบลซึ่งคิดค้นทอฟฟี่สูตรพิเศษ เอเวอร์ตันมินท์ มันเป็นที่นิยมไม่แพ้กัน และปัจจุบันขายอยู่ แต่ร้านทอฟฟี่เดิมของมอลลี่บุชเชลไม่ยอมแพ้ ขอเข้าเจรจากับผู้บริหารของเอเวอร์ตัน ขอเข้ามาขายในสนามซะเลย โดยให้หลานสาวแสนสวย เจมมาบุชเชล สวมชุดทอฟฟี่เลดี้เดินขายภายในสนาม กลายเป็นธรรมเนียมของเกมในบ้านทุกนัดที่ต้องทานทอฟฟี่ จนกระทั่งปัจจุบันก็ยังคงรักษาธรรมเนียมนี้ไว้ โดยจะมีมัสคอตทอฟฟี่เลดี้เดินแจกลูกอมให้กับแฟนๆ ซึ่งฉายาไม่ได้เกี่ยวกับตราสโมสรเลย ตราสโมสรของเอเวอร์ตันนั้นจะเป็นรูปของเอเวอร์ตันร็อกอัพที่เป็นเหมือนคุกชั่วคราว ไว้ขังคนขี้เมาหรืออาชญากรท้องถิ่น เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด ที่ผูกกับพื้นที่ในเขตเอเวอร์ตัน ผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ด ฉายาของทีมเบรนท์ฟอร์ดอย่าง The Bee ที่แปลว่าผึ้ง ซึ่งเกิดจากความเข้าใจผิดเมื่อฤดูกาล หนึ่งแปดเก้าสี่ถึงหนึ่งแปดเก้าห้า โจ เกตทินส์ นักเรียนจาก โบโลโรส คอลเลจ ได้กลายเป็นนักเตะของทีมเบรนท์ฟอร์ด วันหนึ่ง โจ เกตทินส์ ได้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงลงแข่ง เพื่อนๆในโรงเรียนรวมร้อยคน ได้เกณฑ์กันเข้ามาชมการแข่งขัน เสียงเชียร์เพื่อนของพวกเขาดังขึ้นกระหึ่ม เพลงประจำโรงเรียนถูกร้องขึ้นตลอด Back Up Bees ซึ่ง Bees เป็นตัวชื่อของโรงเรียน โบโลโลส คอลเลจ นัดนี้จบลงด้วยชัยชนะที่สวยงามของเบรนท์ฟอร์ด หลังเกมนักข่าวที่อยู่ในสนาม เข้าใจว่าเพลงที่กองเชียร์ร้อง Bees หมายความว่า Bee ที่แปลว่าผึ้ง จากนั้นฉายาผึ้งจึงอยู่กับทีมตลอดมา ปราสาทเรือนแก้วคริสตัล พาเลซ คริสตัล พาเลซ จะมีฉายาที่คนอังกฤษรู้จักกันดี คือ The Eagle นกอินทรี แต่คนไทยจะรู้จักกันดีในนามปราสาทเรือนแก้ว ประวัติศาสตร์ของทีมที่เริ่มต้นจากการรวมตัวของพนักงานที่ทำงานในบริเวณคริสตัล พาเลซ ร่วมกันสร้างทีมขึ้นมา คริสตัล พาเลซ เป็นสุดยอดอาคารในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่สร้างขึ้นโดยเซอร์โจเซฟ แพ็กตัน เพื่อจัดแสดงนิทรรศการอันยิ่งใหญ่ที่ไฮพาร์คในปี หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ส่วนนกอินทรีเหยียบบนลูกบอลที่อยู่เหนือยอดปราสาทได้รับแรงบันดาลใจมาจากสโมสรเบนฟิก้าของโปรตุเกส The Cherry Bournemouth ฉายาหวานๆ The Cherry ได้มาเพราะเนื่องจากในช่วงต้นของการก่อตั้งสโมสรในชื่อทีมบอสคอม บริเวณโดยรอบของสนามมีสวนเชอรี่เป็นจำนวนมาก ซึ่งไม่สอดคล้องกับตราสโมสรที่ออกแบบในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่มีชื่อว่า Head for the Top เป็นรูปผู้เล่นแห่งอนาคตกำลังโหม่งบอลไปข้างหน้า แสดงถึงทิศทางของทีมที่มุ่งไปสู่อนาคต แต่ตอนนี้มีข่าวแว่วมาว่าสโมสรจะเปลี่ยนตราสัญลักษณ์กลับไปใช้เชอรี่ครั้งหนึ่ง สงสัยว่าจะเป็นทีมสายหวาน เจ้าสัวน้อยฟูแล่ม ในอังกฤษจะรู้จักฟูแล่มกันดีในนาม The Cottagers ฟูแล่มถือเป็นสโมสรฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในลอนดอน ก่อตั้งในปีคศหนึ่งแปดเจ็ดเก้า ตราสโมสรในปัจจุบันเป็นแบบเรียบง่าย ตัวย่อของสโมสร เอฟ เอฟ ซี สีแดงบนพื้นสีขาวดำ สาเหตุที่ในไทย ฟูแล่มได้ฉายาว่าเจ้าสัวน้อย เนื่องจากในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พวกเขาถูกซื้อกิจการจากโมฮัมเหม็ด อัลฟาเยต มหาเศรษฐีชาวอียิปต์ เจ้าของห้างชื่อดังในอังกฤษอย่าง แฮร์รอด จากนั้นก็มีการทุ่มซื้อนักเตะมากมาย จนสามารถเลื่อนชั้นมาฟาดแข้งในพรีเมียร์ลีกได้ จึงเป็นที่มาของฉายาเจ้าสัวน้อยนั่นเอง สิงโตน้ำเงินคราม เชลซี ในอังกฤษฉายาของเชลซีคือ The Blues แต่เชื่อไหมคะว่าก่อนจะกลายมาเป็นสิงโตน้ำเงินครามเนี่ย เชลซีเคยมีตราสโมสรที่แสนเชยอย่าง The Pensioner หรือที่แปลเป็นไทยคือทีมผู้รับบำนาญ โลโก้เป็นรูปคุณตาทหารเกษียณอายุอยู่ภายในวงกลม ที่เขียนว่าเชลซีฟุตบอลคลับ ปัจจุบันตราสโมสรเชลซีจะใช้สัญลักษณ์สิงโตคะนอง ยืนขึ้นและหันหัวไปทางข้างหลัง ถือคทาของเจ้าคณะแห่งเวสต์มินสเตอร์ที่บ่งบอกถึงพลังอำนาจ ดอกกุหลาบสีแดงหมายถึงประเทศอังกฤษ อยู่ภายในวงกลมสีน้ำเงินที่เขียนคำว่าเชลซีฟุตบอลคลับ สาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สาลิกาดงมาได้ยังไง ฉายาสาลิกาดงมาจากฉายาที่คนอังกฤษเรียกกันว่า The Magpies ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือนกสาลิกาหรือนกกางเขน เนื่องจากนกสาลิกาจะมีสีขาวดำเหมือนกับสีเสื้อของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ซึ่งนกสาลิกามีความสามารถในการพรางตัวยามมีภัย และเป็นนกที่มีบทบาทสำคัญในหมู่สังคมของนกอีกด้วย ส่วนตราสโมสรปัจจุบันที่ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด นั้น ตราสโมสรมีม้าน้ำสองตัว เปรียบเสมือนความสัมพันธ์ระหว่างแม่น้ำไทมส์ที่ไหลผ่านเมืองกับทะเล ส่วนปราสาทและโล่ตรงกลางแทนป้อมปราการของเมือง หมาป่า วูฟแฮมป์ตัน วันเดอเรอร์ วูฟแฮมป์ตัน หนึ่งในสมาชิกผู้เริ่มก่อตั้งฟุตบอลลีกในปี หนึ่งแปดแปดแปด พวกเขาสวมชุดแข่งด้วยเสื้อสีทอง กางเกงสีดำ ตามคำขวัญประจำเมือง Out of Darkness Come Light ที่แปลว่าหลังจากความมืดย่อมมีแสงสว่างเสมอ แสงสว่างก็คือสีทอง ความมืดก็คือสีดำ ช่วงเริ่มต้นสโมสรใช้ตราประจำเมืองเป็นสัญลักษณ์ที่หน้าอก ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ วูฟแฮมป์ตันได้เปิดตัวตราสโมสรเป็นหมาป่ากระโจนตัวเดียว ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ตราสโมสรกลายเป็นหมาป่ากระโจนสามตัว และตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า กลายเป็นสัญลักษณ์หัวหมาป่าเพียงอย่างเดียว เจ้านกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ทีมจอมปั้นแห่งฟุตบอลอังกฤษ ไบรตันมีฉายาว่า The Seagull หรือเจ้านกนางนวล แต่ครั้งหนึ่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ พวกเขาเคยเปิดตัวตราสโมสรด้วยปลาโลมาแสนน่ารัก อาจเพราะว่ามันน่ารักเกินไป ขาดความยำเกรงจากคู่ต่อสู้ ตราสโมสรเนี้ยจึงถูกใช้เพียงไม่กี่เดือน ตราสโมสรรูปนกนางนวลในปัจจุบันถูกออกแบบใหม่ในปี สองพันสิบเอ็ด นกนางนวลก็หันหน้าไปทางขวาบินไปสู่อนาคต และแสดงให้เห็นถึงความเต็มใจและความสามารถของสโมสรในการเติบโต พัฒนาชนะและเรียนรู้ ขุนค้อน เวสต์แฮม ยูไนเต็ด เวสต์แฮม ยูไนเต็ด เดิมมีชื่อว่า Thames Iron Works เอฟ ซี ซึ่งมีพื้นฐานมาจากบริษัทที่เป็นงานช่างเหล็กและอู่ต่อเรือ ต่อมาเมื่อทีมกลายเป็นฟุตบอลอาชีพ จึงเปลี่ยนชื่อเป็น เวสต์แฮม ยูไนเต็ด ค้อนจึงเป็นสัญลักษณ์ของงานช่าง งานเหล็ก ความแข็งแกร่ง ตราสโมสรในหลายเวอร์ชันนั้น จะมีปราสาทโบลีนอยู่เป็น background ของค้อนคู่ ตราสโมสรปัจจุบันเวสต์แฮมย้ายออกจากสนามโบลินกราวด์ไปยังลอนดอนโอลิมปิกอารีนา ตราสโมสรจึงไม่มีรูปปราสาทโบลินอีกต่อไป เหลือเพียงค้อนคู่ที่สลักคำว่า ที ไอ ดับเบิลยู เพื่อเป็นเกียรติกับบริษัท Thames Iron Works สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า สโมสรฟุตบอลแอสตันวิลล่าก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งแปดเจ็ดสี่ โดยสมาชิกของโบสถ์วิลล่าเวสลียันครอสซึ่งเป็นผู้เล่นคริกเก็ตที่กำลังมองหากีฬาไว้ฝึกซ้อมในช่วงนอกฤดูกาลคริกเก็ต วิลเลียมแมคเครเกอร์ประธานสโมสรคนแรกของสโมสรมีบทบาทสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ของแอสตันวิลล่าเขาเป็นชาวสกอตและมองเห็นโอกาสการเชื่อมโยงทีมกับชุมชนชาวสกอตในเบอร์มิงแฮม ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าตราสัญลักษณ์นี้ควรมีรูปสิงโตจากตราอาร์มของราชวงศ์สกอตแลนด์เพราะว่าสิงโตแสดงความกล้าหาญและความแข็งแกร่งมาโดยตลอดโดยเหตุนี้จึงตัดสินใจเลือกสิงโตเป็นสัญลักษณ์หลักของทีม ไก่เดือยทอง ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ วันอังคารที่ ห้า กันยายน หนึ่งแปดแปดสอง ใต้โคมไฟถนนตรงหัวมุมถนนท็อตแนมไฮโรดและพาร์คเลนในวันนั้นนักเรียนอายุ สิบสาม ปีหลายคนจากโรงเรียนในท้องถิ่นตัดสินใจสร้างทีมฟุตบอลของตัวเองพวกเขารวบรวมเงินทันทีและรวบรวมรายชื่อสมาชิกของสโมสรใหม่ชื่อหลายชื่อถูกเสนอสำหรับสโมสรฟุตบอลใหม่แห่งนี้ชื่อที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดก็คือ Hotspur ซึ่งเป็นฉายาของ เซอร์เฮนรี่ เพอร์ซีอัศวินผู้ห้าวหาญในสนามรบตามตำนานเล่าว่าท่านขี่ม้าได้รวดเร็วรุนแรงและดุดันซึ่งท่านถือได้ว่าเป็นบุคคลในตำนานของท้องถิ่นนอร์ทัมเบิร์แลนด์ย่านที่ทีมตั้งอยู่ เซอร์เฮนรี่ เพอร์ซีจะสวมรองเท้าที่มีเดือยเหล็กเล็กๆไว้สำหรับเตะกระตุ้นม้าเวลาต้องการเร่งความเร็วในการขี่ม้าจึงเป็นที่มาของฉายาว่า Hotspur ต่อมามีการรวมชื่อทีมท้องถิ่นเข้าด้วยกันกลายเป็น Tottenham Hotspur ในช่วงเริ่มต้นสโมสรใช้สัญลักษณ์ตัว H ชื่อย่อของทีมเป็นตราสโมสรแต่เมื่อถึงนัดชิงถ้วย เอฟ เอ Cup ปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง สโมสรก็เปลี่ยนโลโก้ใหม่เป็น Cockerel หรือไก่กระทงหนุ่มที่ขาจะมีเดือยแหลมคมแสดงถึงการต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อเหมือนกับ Hotspur ชื่อต้นกำเนิดของทีมตาสโมสรมีการปรับเปลี่ยนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันที่เป็นแบบมินิมอลเหลือเพียงไก่กระทงหนุ่มยืนอยู่บนลูกบอลเท่านั้น เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ ที่โบสถ์เซนต์มาร์คในพื้นที่ที่ยากจนที่สุดแห่งหนึ่งของแมนเชสเตอร์ที่ชื่อว่าเวสต์กอตตันในอังกฤษซิตี้จะมีฉายาว่า The Citizen หรือพลเมืองแห่งแมนเชสเตอร์แค่ในไทยรู้จักกันดีในนามเรือใบสีฟ้าเนื่องมาจากทีมเอาโลโก้ของสภาเมืองมาใช้ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งภาพเรือใบหมายถึงสัญลักษณ์ของเมืองท่าอังกฤษนับตั้งแต่มีการขุดคลองแมนเชสเตอร์ขึ้นมาแถบสามแถบภายในโลกหมายถึงแม่น้ำสามสายที่สำคัญในเมือง เอิร์กเวล อาร์ค และเมดล็อก แมนซิตี้ใช้โลโก้รูปแบบนี้เรื่อยมามีการปรับเปลี่ยนบ้างแต่ยังคงรูปแบบนี้เสมอจนกระทั่งปี หนึ่ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ทีมถูกฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์จึงมีการดัดแปลงนำอินทรีทองคำซึ่งเป็นสัญลักษณ์เก่าแก่ของเมืองเข้ามาใช้ แต่แฟนๆยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ จนกระทั่งตราสโมสรปัจจุบันที่ให้แฟนๆมีส่วนร่วมโหวตที่กลับมาใช้ตราวงกลมอีกครั้ง และภายในก็ยังเป็นโล่และเรือใบเหมือนเดิม มีกุหลาบสีแดงที่แสดงถึงที่ตั้งอย่างมณฑลแลงคาเชียร์ ปืนใหญ่อาร์เซนอล The Gunners อาร์เซนอลก่อตั้งขึ้นในเขตวูดวิชของลอนดอนในปี หนึ่งแปดแปดหก ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Royal Arsenal กรมทหารปืนใหญ่และโรงพยาบาลทหารหลายแห่ง อาร์เซนอลเล่นเป็นเวลา สอง ปี โดยไม่มีตราสัญลักษณ์ จากนั้นจึงนำตราแผ่นดินวูดวิชมาใช้ ซึ่งมีปืนใหญ่ เมื่อสโมสรย้ายไปไฮเบอรีในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ปืนใหญ่ยังคงอยู่บนโลโก้เป็นจุดเด่น ที่ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอยู่หลายครั้ง ปัจจุบันตราสโมสรถูกออกแบบให้ทันสมัย ปืนใหญ่สีทองบนพื้นสีแดงที่ดูแล้วแสนคลาสสิก ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อตั้งขึ้นบนพื้นฐานของสโมสรฟุตบอล นิวตันฮีท แอล วาย อาร์ ในปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด ฝ่ายบริหารของสถานีรถไฟในพื้นที่แมนเชสเตอร์ของนิวตันฮีทได้ก่อตั้งสโมสรขึ้น ในช่วงเวลาเนี้ยทีมส่วนใหญ่ประกอบด้วยพนักงานของบริษัทรถไฟ และในปี หนึ่งแปดแปดแปด สโมสรได้เข้าร่วมลีกท้องถิ่น ในปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง นิวตันฮีทมีหนี้สิน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ และเจ้าหน้าที่ได้รับคำสั่งให้ยกเลิกกิจการสโมสร กัปตันแฮร์รี่ สตาฟฟอร์ด และนักธุรกิจท้องถิ่น สี่ คน ลงทุน ห้าร้อย ปอนด์ สำหรับใช้หนี้ และสามารถช่วยทีมจากการล้มละลายลงได้ เพื่อเป็นการเริ่มต้นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทีม พวกเขาเปลี่ยนชื่อเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในช่วงแรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใช้ตราสัญลักษณ์เดียวกับตราสภาเมือง เช่นเดียวกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เพียงแต่ใช้สีแดงเป็นหลัก แต่ในยุคที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในยุคการคุมทีมของ แมตต์ บัสบี้ จนได้รับฉายาว่าเด็กๆของบัสบี้ ซึ่งเป็นฉายาที่ไม่น่าเกรงขามเอาเสียเลย มีการระดมความคิดเรื่องฉายาใหม่ ซึ่งก่อนหน้านั้นสโมสรรักบี้อังกฤษนามว่า ซัลฟอร์ด ได้ไปแข่งขันในฝรั่งเศสในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ โดยสวมเสื้อสีแดง และกลายเป็นที่รู้จักในนามปีศาจแดง แมตต์ บัสบี้ ชอบการออกเสียงและฉายานี้มาก เขาจึงประกาศว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ควรเป็นที่รู้จักในนามปีศาจแดง และในไม่ช้าสโมสรจึงออกแบบโลโก้ใหม่ มีปีศาจสีแดงอยู่ตรงกลาง ด้านบนยังเป็นเรือใบสัญลักษณ์ของเมืองแมนเชสเตอร์อยู่เช่นเดิม หงส์แดงลิเวอร์พูลจริงๆแล้วในอังกฤษลิเวอร์พูลไม่ได้ฉายาว่าหงส์แดงแต่อย่างไร คนอังกฤษรู้จักในฉายาว่า The Reds ในช่วงเริ่มต้นสโมสรในปี หนึ่งแปดเก้าสอง ลิเวอร์พูลไม่ได้สวมชุดสีแดงเลยด้วยซ้ำ โดยสวมเสื้อสีขาวสลับฟ้า ต่อมาเปลี่ยนมาเป็นเสื้อสีแดงและกางเกงสีขาวลงฟาดแข้ง ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกห้า ในยุครุ่งเรืองของลิเวอร์พูลที่นำโดยบิลแชงคลีเขาเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีจิตวิทยาสูงมาก แชงคลีคิดว่าการใช้สีจะมีผลกระทบทางจิตวิทยา สีแดงคืออันตราย สีแดงคืออำนาจ เขาจึงคิดโครงการ All Reds ขึ้นมา วันหนึ่ง แชงคลีเข้ามาในห้องแต่งตัว และโยนกางเกงขาสั้นสีแดงตัวหนึ่งให้รอนนี่ยีส กัปตันทีม และพูดว่านายลองใส่กางเกงขาสั้นสีแดงดู แล้วมาดูกันว่านายจะดูเป็นยังไง ซึ่งต่อมายีสก็ยอมรับเองว่าการใส่ชุดสีแดงทั้งชุดทำให้ลูกทีมรู้สึกฮึกเหิมมากกว่าเดิม ในปี หนึ่งเก้าหกห้า ลิเวอร์พูลเริ่มสวมชุดแดงล้วนลงสนาม และผลงานก็ออกมายอดเยี่ยม จากนั้นลิเวอร์พูลไม่เคยกลับไปสวมกางเกงสีขาวอีกเลย ส่วนตราสโมสรที่คนไทยเรียกว่าหงส์แดงนั้น จริงๆ คือนกลิเวอร์เบิร์ดซึ่งเป็นนกประจำถิ่นของเมืองลิเวอร์พูล มีลักษณะเหมือนนกกาน้ำ โดยตราสโมสรแรกนำมาจากตราแผ่นดินของเมือง มีสัญลักษณ์ทางทะเลที่สะท้อนถึงความรุ่งโรจน์ของท่าเรือลิเวอร์พูล ตรงกลางโล่มีนกกาน้ำสองตัวที่มีสาหร่ายอยู่ในจะงอยปาก บริเวณใกล้เคียงมีเทพเจ้ากรีกโบราณ ไทรตันและเนปจูนขนาบข้าง ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ตราสโมสรถูกออกแบบใหม่ นกลิเวอร์เบิร์ดถูกออกแบบให้ดูมีพลังขึ้น รูปทรงคล้ายนกฟินิกซ์ในตำนาน และนี่อาจเป็นที่มาของฉายาหงส์แดงในปัจจุบันก็เป็นได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับฉายาของทั้ง ยี่สิบ ทีม ทีมโปรดของเพื่อนๆ มีฉายาอะไรกันบ้าง บอกให้แอดฟังบ้างก็ได้นะคะ รับรองว่าจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ